รอกันมานานมากวันนี้มีข่าวดีจากทางกระทรวงการคลังล่าสุดท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาแจ้งข่าวดีว่าตอนนี้กระทรวงการคลังเตรียมประกาศวันที่จะลงทะเบียนรับเงิน Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทแล้ว และที่สำคัญค่ะ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทนี้จะใช้จ่ายยืนยันแล้วก็ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้พร้อมกันทั่วประเทศค่ะ และที่สำคัญนะคะ วันแจกเงินรอเพียงระบบจะประกาศอีกครั้งหนึ่งแจกเมื่อไหร่แจกอย่างไร แจกวันไหน วันนี้มีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมทั่วประเทศติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ ล่าสุดก็มีข่าวดีจากทางกระทรวงการคลังโดยท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงข่าวดีว่าตอนนี้ทางกระทรวงการคลังเตรียมประกาศวันที่จะลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์รับเงิน Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทแล้วค่ะ และที่สำคัญใช้จ่ายรับสิทธิ์ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ข่าวดีประกาศวันชัดเจนออกมาแน่นอน และที่สำคัญนะคะ มีการแย้มถึงความคืบหน้าในวันแจกเงินจริงๆค่ะว่าแจกเงินในส่วนของ หนึ่งหมื่น บาทนั้น ได้รับ หนึ่งหมื่น บาททุกคนพร้อมกันทั่วประเทศ โดยจะมีการกำหนดวันแจกเงินรอเพียงระบบพร้อมจะประกาศอย่างเป็นทางการ ซึ่งข่าวดีวันนี้ได้รับการยืนยันจากท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยนะคะ กับสำนักข่าวนะคะ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ทางกระทรวงการคลังเตรียมความพร้อมเปิดลงทะเบียน ให้กับพี่น้องประชาชนและก็ร้านค้าเข้าร่วมโครงการเข้าร่วมรับสิทธิ์รับเงิน Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทอย่างเป็นทางการ และที่สำคัญผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อยืนยันตัวตนโดยจะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนภายในระยะเวลา สอง เดือน และนับจากวันที่มีการประกาศ ส่วนวันแจกเงินจะประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง เมื่อระบบพร้อมภายในเดือนตุลาคมนี้ทุกคนจะได้รับสิทธิ์ หนึ่งก้อน หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกันทุกคนทั่วประเทศนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดรอคอยกันมานานมากแล้วร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ